คำถามที่ห้า ว่ายน้ำแล้วเป็นสิว เลิกว่ายแล้วก็ยังเป็นสิวไม่ยอมหายเป็นมาตลอดจนถึงปัจจุบัน นะครับ โดยปกติแล้ว ว่ายน้ำนั้นปัญหาที่เกิดบ่อยก็คือการแพ้นะครับ แพ้สารเคมีที่อยู่ในน้ำที่ใช้ทำความสะอาดน้ำนะครับ มักจะมีผดผื่นหรือตุ่มเล็กๆนะครับ อาจจะมีอาการคัน อาการคัน อาการแสบ อาการแดงมีขุยลอกได้นะ แต่สักระยะหนึ่งนะครับ อาการเหล่านี้ก็จะหายไป และเมื่อไม่ไปสัมผัสสารเคมีนั้นอีก มันก็ ไม่เป็นซ้ำนะครับ ส่วนในรายที่เป็นสิวนั้นนะฮะ โดยมากแล้ว เป็นคนที่มีสิวอยู่แล้ว หรือไม่ก็ มีสิวอยู่เล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ได้สังเกต ก็คิดว่าตัวเองไม่มีสิวมาก่อน เมื่อไปว่ายน้ำแล้วมีกิจกรรมกลางแจ้ง มีการออกกำลังกายนะฮะ มีเหงื่อใคร นะครับ ร่างกายอาจจะร้อนชื้นขึ้นมา อันนี้สิวก็จะเห่อขึ้นได้นะ แต่ โอกาสที่เราจะติดเชื้อรับเชื้อใหม่ขึ้นมาจากน้ำที่เราไปว่ายนั้นมีน้อยมากนะฮะ แทบไม่มีนะครับ